โอเคมาแล้วฮะสวัสดีเพื่อนทุกๆคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กันที่ยูฟ่าเบ็ดอันนี้จะมาเล่นค่าย RT นะครับผม RT ก็ยังอยู่ในช่วงสองเกมในคลิปเดียวนะครับผมก็คลิปนี้จะเป็นคิวของสองเกมนี้นะฮะ Jingle Jingle Bell นะฮะไม่ใช่ Jingle Jingle Bell ก็ Red Diamond นะครับผมนะฮะสองเกมนี้เลยไป เกมนี้บอกเลยว่าหัวร้อนมาอีกแล้วนะนี่เจ้าเดิมเจ้าเก่าหือหือนั่นแหละมาดูรายละเอียดเกมก่อนเลยดีกว่าหมุนฟรีเพื่อรับรางวัลใหญ่นะครับผมสัญลักษณ์โบนัสหมุนฟรีก็สัญลักษณ์โบนัสรับรางวัลแปดร้อยเท่าในซานต้าโบนัสนะครับผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับโอเคของขวัญจากซานต้านะฮะรีที่ชนะคือรางวัลใหญ่จากเมการีนะครับผมของขวัญนำโชคมหาศาลนะฮะก็จะเป็นยังไงก็สามคูณสามนะเป็นสัญลักษณ์สามคูณสามของขวัญนำโชคมหาศาลเพื่อรับชัยชนะก้อนใหญ่เลยนะฮะแล้วก็จะมีต้นคริสต์มาสนะฮะต้นคริสต์มาสเพื่อชัยชนะของคุณถึงยี่สิบเท่าคูณยี่สิบนั่นเองนะฮะประมาณนี้นะครับผมก็สัญลักษณ์ก็มีประมาณนี้ส่วนรูปแบบการเล่นเออรูปแบบการอ่านหรือลายของเกมนี้ก็มียี่สิบรูปแบบนะครับผมไปลุยกันเลยดีกว่า กดไปก่อน เสียงหายจริงๆด้วย อ้าวได้กำไรเฉยปิดคลิปได้ไหมได้กำไรห้าบาท แป๊บหนึ่งนะ อือหือ ไป อุ้ยโอ้มาสองเลยแต่มาท้ายว่ะ เฮ้ยจังหวะนี้หมุนฟรี โอ้ไม่ได้ละ โอ้โหได้ยากเข้าลงมาได้ยาก เร็วๆเร็วๆ แบบไปนั่งดูเขาอ่าช่อง YouTube เขาเฉยนั่งดูประมาณสองนาทีง่วงนอนเฉยเลย ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ว่าช่องเขาน่าเบื่อแล้วมันก็น่าดูแหละแต่พอ ผมดูคลิปเดิมๆไงแล้วมันไม่มีเออมาแล้วหือมาแล้วมาไหมเออมึงจะหือเฮ้ยมาว่ะ เฮ้ย หือแล้วเดินออกมาว่ะยังไง มึงจะเดินจากไปแบบนี้ดิเวน ไม่มีอะไรเลย คือ มึงไม่ต้องออกมาก็ได้นะถ้าเป็นอย่างเงี้ย ก็ได้มันไปทางนี้ได้ป่ะมันจะหือมาทางนี้เปล่าวะทางขวา โอ้โห ไม่มีอะไรเลยนะ ยังไม่ได้หาอะไรเลยอะเกมเนี้ย แต่มันจะได้อยู่แหละ แต่มันจะได้กำไรหรือเปล่าแค่นั้นเอง ฟีเจอร์มันมาอยู่แล้ว ถ้าไม่มาเลยมันก็จะเกินไป ก็คือมันจะเกินไปจริงๆอ่ะ ก็คือยังไม่มีใครเคยโดนนะ ถ้าใครเคยโดนแบบนั้นอ่ะ โคตรแบบโคตรของโคตรโชคไม่ดีเลยอ่ะ คือแบบเนี้ย เป็นแบบเนี้ย คือพกมาห้าร้อยเนี่ย เอาจริงๆ พกมาร้อยสองร้อยยังไงมันก็ต้องยังไงมันก็ต้องมีเข้าฟีเจอร์นู่นนี่นั่นบ้าง แต่ถ้าแบบ ถ้าไม่เข้าเลย ไม่เข้าฟีเจอร์เลยอ่ะ แล้วยิ่งมาหมุนธรรมดาแบบนี้ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรแบบเนี้ย ถือซะว่าแบบไม่ได้อะไรเลยเห็นไหม ออกมาหืออีกแล้ว มันก็ไม่มาอีกเลย
Nope.
ตอนนี้ฟีเจอร์ยังไม่เข้าเลยนะฮะ โอ้ยสายรักดาวอ่ะ ว่าหลังจากนี้แหละมันจะเข้าแน่นอน จริงๆ หลังจากนี้แหละ เพิ่มยี่สิบไปเลย เทอร์โบให้ด้วย ไป ว่าหลังจากนี้แหละ ยังไงมันก็ต้องเข้า มา โอ้ยเนาะ ดูดิได้แต่แบบสิบบาทยี่สิบบาทจากสัญลักษณ์พวกเวียนเนี่ย ฟีเจอร์ยังไม่เข้าเลยนะฮะ เหลือร้อยหนึ่งแล้ว ดูดิได้แต่แบบเนี้ย Holy shit เฮ้ยเหลือเก้าสิบแล้วกูจะไม่เข้าจริงเหรอ โอ้โหแล้วแม่งโอ้โหมาเหือทั้งเกม กูไม่เข้าจริงๆ ฟีเจอร์ไม่เข้าเลย โอ้โห เกมแม่งสุดยอดมากๆเลยอะเกมแรกอะใช้คำว่าห่วยแตกได้เลยอะ ขอคือเกมนี้ไม่ค่อยมีไม่มีคำอธิบายนะคำอธิบายอยู่ด้านบนกันหมดแล้วนะลุยกันเลยดีกว่า ก็นั่นแหละ ตามนั้นฮะ หวังกับเกมนี้แล้วกัน ซึ่งเกมนี้แม่งก็หวังไม่ค่อยจะได้เอาจริงๆเลยอันนี้ก็พูดตรงๆอีกเหมือนกันหวังไม่ค่อยจะได้เหมือนกันเกมเนี้ย คือเอาง่ายๆมันต้องลงเส้นตรงกลางเท่านั้นน่ะเออ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยเห็นปะ โอ้โหเห็นปะ เกมนั่นน่ะ คือมันไม่ได้มันก็หัวเสียไปแล้ว แล้วเกมนี้แบบมาเจอเกมที่แบบหวังอะไรไม่ได้อีกอ่ะ เออ ถามว่ามันหวังได้ไหม มันก็มีฟุกได้แหละ แต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์หวังอ่ะ มีให้มันมีให้มันมากเท่าไหร่กับเกมแบบเนี้ยเอ็มสามช่องแล้วอ่านได้แค่ตรงกลางแถวเดียวอ่ะ คิดดูดิ เนี่ยกูเสียไปร้อยสี่สิบบาทแล้วเนี่ย ยังไม่ได้อะไรเลย ยังไม่ได้สักบาทเลยเนี่ย เนี่ยกดไปจะยี่สิบครั้งแล้ว ยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ คือเอาง่ายๆเกมนี้กับเกม Jingle Bell อ่ะเกม Jingle Bell อ่ะมีสิทธิ์ที่จะได้มากกว่าเห็นไหมมันยังมีมันยังมีแบบได้ใส่ลักนู้นใส่ลักนี้เห็นไหมแต่อันนี้แม่งมีเส้นเดียวเลยอ่ะ แล้วแม่งยิ่งแบบ หัวร้อนกับเกม Jingle Bell มาไม่เข้าฟีเจอร์หาย แล้วยิ่งมาเจอเกมแบบนี้อีกแล้วแบบ โอ้โห ของเจ๊ง บอกเลยว่าของเจ๊งเสียวจัด โอ้โห กูได้อันหนึ่งอ่ะ คิดดูดิ โอ้โห แล้วก็มาไวโอ้โหคุณสามมาแล้ว แล้วจะได้อีกหรือเปล่า โอ้โห สุดยอด หกสิบบาทครับผม หกสิบบาทแรก เย้ เดี๋ยวไปเลย นะฮะ สุดจัดอ่ะ บอกเลยว่าสุดจัด ค้างอีกแล้วเหรอ เกมดีเกิน โอ้โห เพิ่ม bet เพิ่ม bet แม่งเลย เพิ่ม bet มันเลย ไม่ไหวละ ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆอ่ะ โอ้โห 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 มันมี bet เท่านี้ไหมห้าสิบเหรอ กูกดเองบ้างดิ มันเป็นหาอะไรวะ พอกูกดเอง เห็นปะ มันก็ง่ายๆ โอ้โห เราได้แบบ คละกัน นี่ ได้แบบคละกันคือคูณสิบอะคิดดูดิ โอ้โห ถ้าได้นี้คูณสี่สิบนะบอกเลยนะ เลขเจ็ดก็ได้เลขเจ็ดไม่น่าได้หรอก ถ้าได้แถบคำว่าแดงตัวแดงเนี่ยสามอันคูณสี่สิบอ่ะ ดูดิ คูณสี่สิบนี่น่าจะโหแปดร้อยป่ะ แต่เราต้องคูณกับ ยี่สิบด้วยนะ สี่สิบคูณยี่สิบดูดิได้เท่าไหร่ลองคิดเลขดิ สี่สิบคูณยี่สิบได้เท่าไหร่ ใครรู้บ้างใครคิดเลขเร็วๆอ่ะอ้าวหมดแล้วเหรอ เอาเงินกูหมดเฉยหมุนไปหมุนมาหมดเฉย ร้อนเลยว่ะ ร้อนบ้าบ บ้าบบ้าบบ้าบ ไปดีกว่าเดี๋ยวกูหัวร้อนเดี๋ยวคอมกูพังนะครับผม อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้แล้วกันนะฮะถ้าใครชอบกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะถ้าคลิปใหม่ลงปุ๊บทุกท่านจะได้รู้ก่อนใครนะครับผมก็เป็นว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าเจอกัน